สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma พยากรณ์นะคะ Somma Taro เปิดไพ่ทายดวง คลิปนี้เป็นดวงความรัก เน้นเฉพาะความรักจัดหนักจัดเต็มของคนราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ ดวงความรักสำหรับคนโสด คนมีคู่และคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ดวงความรักประจำเดือนตุลาคม 2564 ของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงนะคะ ใช้ไพ่ยิปซีในการทำนาย แล้วก็ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ใครทราบลัคนา ผูกลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยอยู่ลัคนาพิจิกก็ดูได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำคำแนะนำที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ แล้วก็ฝากกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจ ใครรู้สึกว่าแม่น ใครรู้สึกว่าชอบ อยากดูดวงส่วนตัว ดวงความรักเน้นๆ จัดหนักจัดเต็ม 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาท โอนเงินแล้วส่งสลิปพร้อมกับส่งคำถามที่อยากทราบ เรียงลำดับมาเป็นข้อๆได้เลย ใครอยากเปิดพื้นดวงครึ่งชั่วโมง นัดเวลาโทรคุยกันได้ 259 บาทเท่านั้น ใครสนใจจุดเทียนเสริมดวงทำพิธี 28 ตุลาคมนี้ ชุดละ 199 บาท ฝากชื่อสกุลวันเดือนปีเกิด และวันเกิดมาได้เลยจ้า คนราศีพิจิก เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะ คนราศีพิจิก ใครยังโสด เตรียมตัวแต่งงาน เตรียมตัวมีครอบครัว มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ดี คนที่ใช่ อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่านะ คนราศีพิจิกที่โสด คุณมีเกณฑ์จะได้กินเด็ก แต่เด็กคนนี้เป็นเด็กที่เลอค่า ถ้าเป็นคุณผู้ชาย คุณจะได้ลูกสาวเศรษฐีผู้มีทรัพย์ จะได้เมียที่รูปร่างหน้าตาดีสะสวย เป็นลูกเศรษฐี เป็นลูกไฮโซ แต่ถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิง คุณจะได้ผู้ชายที่พะเนาพะนอ เอาใจคุณ เขารักคุณ พร้อมที่จะดูแลคุณ เป็นอะไรที่ดีเลิศประเสริฐศรีมาก เพราะว่าผู้ชายคนนี้จะมองว่าคุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขา คุณอาจจะเปรียบเสมือนดอกฟ้าในสายตาเขาที่พร้อมที่จะเด็ดดอกฟ้าอย่างคุณมาเชยชม เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักมากับเรื่องเงิน คนโสดเปิดใจได้เลยนะจ๊ะ ไพ่ The Lover คือความรักที่ดึงดูดซึ่งกันและกัน ความมีเสน่ห์ เทวดากำลังจะมอบความรักให้คุณ แต่ลึกๆคุณรู้สึกว่ามันใช่หรือเปล่านะ มันเป็นตัวจริงหรือเปล่านะ หรือคนคนนี้จริงหรือคนคนนี้แน่หรือ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องสงสัย ใช่ก็คือใช่นะ คนโสดเนี่ยสบายใจได้เลย แฟนดี แฟนรวย แฟนสายเปย์ แฟนที่มีฐานะทางสังคม แฟนมีหน้ามีตา แฟนอยู่ในแวดวงไฮโซ และสำคัญมีเกณฑ์ได้แฟนเด็กกว่า หน้าตาดีอีกด้วย ถึงแม้ว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยอาจจะดูเข้าถึงยาก อาจจะดูมีพื้นที่ส่วนตัวหรือมีโลกส่วนตัวสูง หรืออาจจะดูดื้อๆ หรือว่าเอาแต่ใจนิดนึง แต่โดยรวมแล้วเป็นคู่ที่คบกันได้สบายใจ ไพ่10ถ้วยคือไพ่ครอบครัวแล้วมากับไพ่10เหรียญ ความรักทำให้เกิดความสุขความอิ่มเอม แล้วก็เกิดความมั่นคงทางจิตใจ เปิดใจได้เลยค่ะ รักดีๆรออยู่ในเดือนตุลาคม สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอแสดงความยินดีด้วยนะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้เนี่ย บางครั้งส้มมาก็รู้สึกว่าการที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณน่ะ เพราะว่าเขาไม่กล้าจะจีบคุณหรือเปล่า หรือเขาไม่กล้าที่จะชัดเจนหรือเปล่า สถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีพิจิกอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึกดีกับคุณนะ เขารู้สึกดีกับคุณเขามีใจให้คุณ แต่สาเหตุที่เขาไม่กล้าชัดเจนกับคุณ อาจจะเป็นเพราะว่าเขากลัวครอบครัวของคุณ บางทีคุณอาจจะอยู่สูงเกินไปสำหรับเขา หรือเขารู้สึกว่าคุณกับเขามีความแตกต่างกันในเรื่องของฐานะ หรือมีเรื่องของความแตกต่างกันในเรื่องของอาชีพ ชาติตระกูล ชาติกำเนิดแบบนั้นก็ได้ แต่ตอนนี้คนคนนั้นน่ะเขาจะกล้าชัดเจนกับคุณมากขึ้น คุณเองก็รู้สึกลังเลใจนะ ใช่หรือไม่ใช่ จับต้องได้ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยจับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ เป็นเรื่องจริงหรือเป็นความฝัน หันหน้าเข้ามาหากันค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าคุณจะไม่ต้องกลัว คุณจะไม่ต้องกังวล คนคนนั้นเขาก็จะไม่กลัว คนคนนั้นก็จะไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ปรากฏการณ์สำหรับคนที่ไม่ชัดเจนเรียกได้ว่าฟ้าหลังฝน คนจะชัดเจนกับเรา พร้อมที่จะเดินเข้ามาหาเราบอกรักเรา แล้วก็พร้อมที่จะชัดเจนในลักษณะที่ว่าสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกัน อาจจะไม่ใช่แค่แฟนก็ได้ เพราะว่าไพ่10ถ้วย10เหรียญคือการมั่นคงรักมั่นคงแอบรักมานานแล้วแอบชอบมานานแล้ว แต่ครั้งเนี้ยกล้าที่จะบอกกล้าที่จะชัดเจนขอแสดงความยินดี ในกรณีคนมีคู่ คนมีคู่เนี่ยบางทีน่าเบื่อ ความรัก ที่มันซื่อสัตย์กันเกินไปชีวิตที่ราบเรียบเรียบเรียบไม่โดดเด่นก็รู้สึกเฉยๆแล้วอะมันเลยเป็นความรู้สึกที่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามันก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น ใครที่สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะสร้างครอบครัวแต่งงานละอยากมีบ้านอยากซื้อที่ซื้อทางอยากซื้อบ้านโฟกัสไปที่เรื่องของความมั่นคงคุณจะได้รถได้บ้านได้ความมั่นคง ใครอยากตั้งท้องอยากมีบุตรแต่งงานกันมานานละไม่มีลูกไม่มีบุตรสักทีก็มีเกณฑ์จะได้ลูกได้บุตรสมปรารถนา กรณีคนที่บอกว่ากำลังเป็นแฟนกันอยู่อาจารย์จะได้แต่งงานไหมได้แต่งค่ะ10เหรียญ10ถ้วยพาไปพบพ่อแม่พาไปพบญาติผู้ใหญ่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเขาจะพาคุณเข้าบ้านพาคุณไปเปิดตัวกับครอบครัวเขาหรือหลายๆคนมีเกณฑ์จะได้พูดคุยกันถึงเรื่องของการมั่นหมายนะคะมีเรื่องของการมั่นหมายหรือการสู่ขอเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นสบายใจได้ความรักของคนที่มีคู่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะสุกงอมในกรณีคนที่ยังไม่ได้แต่งงานแต่คนที่แต่งงานแล้ววางแผนซื้อบ้านซื้อรถวางแผนมีบุตรสำเร็จสมหวังอาจจะต้องเติมความหวานให้กันและกันบ้างแล้วก็ลดความดื้อรั้นในตัวเองลงบ้างบางทีเอาแต่ใจมากเกินไปไม่ดีนะจ๊ะชาวราศีพิจิกอ่อนหวานหน่อยโรแมนติกหน่อยแล้วความรักจะดีไม่จืดชืดนะคะขอพรองค์พระแม่ธรณีขอพรองค์พระแม่ลักษมีหรือกราบสักการะคุณแม่บังเกิดเกล้าของเรานี่แหละพาแฟนไปพบท่านแล้วก็ให้ท่านอวยพรให้ความรักของคุณยั่งยืนและมีแต่ความรักมีแต่ความเข้าใจส่วนการทำบุญเนาะ 1. ทำบุญหาบรรพบุรุษที่ล่วงลับ 2. ทำบุญที่เกี่ยวกับความมั่นคงเช่นสร้างโรงพยาบาลสร้างศาลาการประเรียนสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์หรือจะทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดก็ได้เพื่อความมั่นคงค่ะใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook Somma Taro ใครสนใจจุดเทียนทำพิธี 28 ตุลาคมนี้ชุดละ 199 บาทอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ